สบายดี LT Vision ยอดส่งสินค้าทางรถไฟจีนลาวทะลุ 1 ล้านตันแล้ว ปริมาณการขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออกผ่านทางรถไฟจีนลาว ตอนนี้ครับแตะอยู่ที่ 1.02 ล้านตันแล้วนะครับ นับตั้งแต่ทางรถไฟสายนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 เดือนก่อน คิดเป็นมูลค่า 9.14 พันล้านหยวน หรือประมาณ 4.77 หมื่นล้านบาท โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับศุลกากรคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ได้รายงานครับว่าศุลกากรรองรับรถไฟสินค้าระหว่างประเทศจำนวน 1,996 ขบวน ตามแนวทางรถไฟจีนลาวในช่วงเวลาดังกล่าว ท่านจางเสี่ยงโจวผู้จัดการบริษัทโลจิสติกระหว่างประเทศ ซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นปกครองตนเอง 12 ปันนา กลุ่มชาติพันธุ์ไทยของอิ๋วหนาน เปิดเผยครับว่าการนำเข้าและการส่งออกของบริษัทมีความหลากหลายมากขึ้น ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น ขณะที่พิธีการศุลกากรใช้เวลาลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากทางรถไฟดังกล่าวเปิดใช้บริการดำเนินการมาแล้ว ศุลกากรยังได้เปิดเผยต่อครับ ว่าการดำเนินสารพัดมาตรการเพื่อรองรับว่ารถไฟสินค้าระหว่างประเทศสายจีนลาว จะให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งครอบคลุมการเพิ่มประสิทธิภาพมาตรการการกำกับดูแลและปรับปรุงการทำงานของท่าด่าน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี